สวัสดีค่ะ Life plus Channel นะคะ Passive income นั้นเป็นคำฮิตติดหูของคนรุ่นใหม่เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย Passive income นั้นมีความหมายอย่างไร แล้วก็แตกต่างจาก Active income อย่างไรนะคะ เรามาหาคำตอบกันค่ะ Active income นั้นคือรายได้ที่เราต้องใช้ทั้งแรงแล้วก็เวลานะคะ เพื่อแลกกับผลตอบแทน เมื่อใดที่เราหยุดเนี่ยรายได้ก็จะหยุดตามนะคะ ตัวอย่างงานที่ได้รายได้แบบ Active income นั้นก็เช่น มนุษย์เงินเดือนทั้งหลายเลยนะคะ คุณหมอ นักร้อง นักแสดงด้วยนะคะ ส่วน Passive income นั้นก็คือรายได้ที่ไหลเข้ามาต่อเนื่อง โดยไม่ต้องใช้ทั้งแรงและก็เวลานะคะ หรือถ้าใช้ก็น้อยที่สุดนะคะ เช่น รายได้จากค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ เงินปันผลหุ้น ค่าลิขสิทธิ์ที่ได้รับจากการเขียนหนังสือเป็นต้นนะคะ พูดง่ายๆเลยนะคะก็คือ Active income นั้นเท่ากับคุณทำงานเพื่อเงินนะคะ ส่วน Passive income นั้นเท่ากับเงินทำงานเพื่อคุณนะคะ ถ้าเลือกได้เนี่ยเราทุกคนก็คงจะเลือกมี Passive income ใช่ไหมคะ หลายคนเนี่ยทำงานมาทั้งชีวิตเลยเพื่อแลกกับผลตอบแทนหลังเกษียณนะคะ มี Passive income จากนายจ้างให้ใช้แบบสบายๆนะคะ แต่ต้องไม่ลืมว่าเมื่อเราเนี่ยอายุมากขึ้น หรือเรียกสั้นๆว่าแก่ลงเนี่ยนะคะ สุขภาพของเราเนี่ยจะไม่เอื้อให้ทำสิ่งต่างๆได้เหมือนในปัจจุบันนะคะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะมีทั้งเงินและก็เวลานะคะ แต่ว่าร่างกายอาจจะไม่อำนวยนะคะ เราอาจจะออกไปทำสิ่งต่างๆ แบบที่อยากทำทั้งหมดเนี่ยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมี Passive income เนี่ยเร็วเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งมีอิสระในการเลือกใช้ชีวิตได้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่า Passive income เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทุกๆคนต้องการนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีผู้คนจำนวนน้อยมากๆนะคะที่มี Passive income ที่มากเพียงพอจนสามารถเลือกใช้ชีวิตตามต้องการได้นะคะ ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยเพราะว่าเรายังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ เมื่อไม่รู้จุดหมายเนี่ยก็จะไม่สามารถกำหนดทางเดินที่ถูกต้องได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปค้นหาวิธีมุ่งสู่อิสรภาพทางการเงินกันนะคะ ก็อยากจะให้ทุกๆท่านลองตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ สมมุติว่าอยากจะมี Passive income เดือนละ 50,000 บาท ก่อนอายุ 35 ปีอย่างเงี้ยนะคะ โดยจำนวนเงินที่เป็นเป้าหมายนั้นนะอาจจะคำนวณจากค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราเองนะคะ แล้วก็ระยะเวลากำหนดตามความต้องการที่จะอยู่บนสมมุติฐานที่ความเป็นไปได้นะคะ เมื่อได้เป้าหมายแล้วเนี่ย วันนี้ทาง Life plus Channel จะมาแนะนำวิธีสร้าง Passive income ในแบบฉบับที่ใครๆก็ทำกันได้นะคะ มีแบบไหนบ้างลองมาดูกันค่ะ แบบแรกนะคะ คือการลงทุนในกองทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะ คือการซื้ออสังหาริมทรัพย์แต่ละอย่างเนี่ยต้องใช้เงินก้อนใหญ่เลยใช่ไหมคะ หรือแม้แต่ถ้าเรากู้ธนาคารได้เนี่ยก็จะมีดอกเบี้ยที่ต้องนำจ่ายทุกเดือนใช่ไหมคะ ในขณะที่ค่าเช่าอาจจะไม่แน่นอนก็ได้ ไหนเราจะต้องหาผู้เช่าเอง ดูแลปรับปรุงห้องเช่าเองนะคะ และหากเลือกทำเลไม่ดีเนี่ย การปล่อยเช่าหรือแม้แต่การขายออกเนี่ยก็อาจเป็นเรื่องยากที่คุณคาดไม่ถึงเลยนะคะ แต่ว่าการลงทุนในกองทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะแก้ปัญหาพวกนี้ได้เลยนะคะ โดยหลักการพื้นฐานของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นั้นเนี่ยก็คือการนำเงินของนักลงทุนรายย่อยหลายๆคนมารวมกันนะคะ แล้วนำเงินไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ เช่น ห้างสรรพสินค้า ออฟฟิศ โรงแรม อพาร์ตเมนต์ คลังสินค้านะคะ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนในรูปแบบของค่าเช่านะคะ หลังจากหักค่าใช้จ่ายก็จะนำรายได้มาแบ่งเป็นเงินปันผลให้กับผู้ลงทุนนะคะ โดยนักลงทุนเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยกับการดำเนินงานใดๆเลยนะคะ เพราะว่ากองทุนเนี่ยจะมีผู้ดูแลแล้วก็จัดการให้ทุกอย่างเลยนะคะข้อดีของการลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ก็คือไม่ต้องใช้เงินเยอะนะคะ มีผู้จัดการที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทำงานแทนให้นะคะ แล้วก็มีการกระจายความเสี่ยง มีสภาพคล่องสูงนะคะ สามารถซื้อขายได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนเป็นเงินปันผลปีละ 7-8% นะคะ หรือว่าอาจจะมากกว่าก็ได้นะคะ แบบที่2นะคะ เงินปันผลจากหุ้นค่ะ คือเมื่อเรานำเงินไปลงทุนในหุ้น บริษัทจะจ่ายเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้นตามนโยบายที่กำหนดไว้นะคะ โดยเราเนี่ยสามารถย้อนดูประวัติการจ่ายปันผลของแต่ละบริษัทได้จากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ หรือถ้าให้แคบลงก็สามารถเลือกลงทุนใน 30 บริษัทที่อยู่ใน Set HD นะคะ ซึ่งเป็นหุ้นที่มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 3 ปีที่อยู่ในเกณฑ์ดีและก็สม่ำเสมอนะคะ แต่ในการเลือกซื้อหุ้นแบบเนี้ยคุณจะต้องศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะว่าจะเลือกลงทุนในหุ้นตัวไหนบ้าง แต่ถ้าหากคุณอยากได้เงินปันผลโดยไม่ต้องศึกษาหุ้นเอง ก็สามารถทำได้โดยซื้อกองทุนหุ้นปันผลนะคะ ซึ่งมีหลักการก็คล้ายๆกับกองทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะ คือผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะนำเงินจากนักลงทุนรายย่อยนะคะ ไปซื้อหุ้นที่มีผลประกอบการดีนะคะ แล้วก็มีเงินปันผลสม่ำเสมอ ดังนั้นเนี่ยผู้ลงทุนในกองทุนหุ้นปันผลเนี่ยจึงมีโอกาสได้รับทั้งเงินปันผลแล้วก็กำไรจากการขายหน่วยลงทุนนะคะ แบบที่3นะคะ คือการสร้างบล็อกเพื่อติดโฆษณานะคะ ในปัจจุบันเนี่ยมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนมากนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มจะมากขึ้นอีกในอนาคต เมื่อก่อนเนี่ยเรามีคำถามเราอาจจะถามเพื่อนหรือว่าคนรู้จักที่พอจะตอบได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนแรกที่เรานึกถึงเลยก็คือ Google ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากเราทำบล็อกให้มีเนื้อหาที่น่าสนใจ จนมีผู้คนเข้ามาอ่านแล้วก็ติดตามเป็นจำนวนมากนะคะ เราก็สามารถหารายได้ได้ง่าย ๆนะคะ จากการติดโฆษณา Google AdSense นะคะ ซึ่งเกิดจากการนำโค้ดโฆษณาของ Google มาติดในบล็อกของเรานะคะ โดยเราสามารถเลือกประเภทโฆษณาให้เหมาะสมกับคอนเทนต์ของเราได้นะคะ เมื่อใดก็ตามที่มีคนคลิกโฆษณาอันนั้นนะคะ เราก็จะได้ส่วนแบ่งค่าตอบแทนจาก Google นะคะ แล้วถ้าหากบล็อกของเราเนี่ยน่าสนใจแล้วก็มีผู้ชมเข้ามามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีคนมาขอเป็นสปอนเซอร์ แล้วก็จ่ายผลตอบแทนให้เราเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีก็ได้นะคะ เพื่อแลกกับพื้นที่วางแบนเนอร์โฆษณาในบล็อกของเรานะคะ เช่น สมมุติเราทำบล็อกเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถหาสปอนเซอร์ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม สายการบิน เว็บไซต์จองที่พักนะคะ แบรนด์สินค้าพวกรองเท้าเสื้อผ้าต่างๆ เป็นต้นนะคะ การหารายได้จากการทำบล็อกเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงทุนด้วยเงินมากเหมือนวิธีอื่นๆเลยนะคะ เราสามารถเลือกสร้างบล็อกแบบฟรี หรือว่าแบบเสียรายปีก็ได้ซึ่งมีค่าใช้จ่ายน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับผลตอบแทนที่เราจะได้รับนะคะ หากบล็อกของเราเนี่ยเป็นบล็อกยอดนิยมแล้วเนี่ยและเมื่อเราเขียนบทความได้ในจำนวนที่มากพอ เราก็ปล่อยให้บทความเหล่านั้นเนี่ยทำเงินให้เราต่อไป หรือว่าอาจจะนำรายได้ส่วนหนึ่งจ้างฟรีแลนซ์ให้เขียนบทความเพิ่มก็ได้นะคะ แบบที่ 4 นะคะคือการเขียน E-book นะคะ การเขียนหนังสือเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวิธีการลงทุนที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลยนะคะ เพียงแค่คุณสละเวลาว่างวันละ 1-2 ชั่วโมงนะคะ เพื่อเขียนในสิ่งที่คุณรู้นะคะ หรือว่ารวบรวมสิ่งที่คุณสนใจแล้วก็เรียบเรียงใหม่ในแบบฉบับของคุณเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนำสิ่งที่เขียนในแต่ละวันมารวมกัน แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ PDF นะคะ เราก็จะได้หนังสือ E-book 1 เล่ม ที่พร้อมที่จะนำไปวางขายตามเว็บไซต์ที่ให้บริการนะคะ อาจจะเป็น Ookbee หรือว่า Amazon ก็ได้นะคะ หรือจะขายผ่านเองทางโซเชียลต่างๆก็ได้นะคะ คือราคาขายปลีกหนังสือแล้วก็ E-book อยู่ที่ประมาณ 150-350 บาทนะคะ สมมุติคุณขายเล่มละ 300 บาทผ่าน Ookbee นะคะ ตลอดทั้งปีเนี่ยขายได้ 5,000 เล่มนะคะ รับส่วนแบ่งในฐานะนักเขียนจาก Ookbee เนี่ยประมาณ 67.2% เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนั้นเนี่ยคุณจะมีรายได้มากถึง 1,800,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ แบบที่ 5 นะคะ Affiliate Marketing นะคะ เป็นการขายสินค้าโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้านะคะ ไม่ต้องจัดส่งสินค้าแล้วก็ไม่ต้องให้บริการหลังการขายเลยนะคะ เพียงแค่คุณสมัครทำ Affiliate กับเว็บไซต์ที่ให้บริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Amazon Lazada Shopee นะคะ มีหลายเว็บไซต์เลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลือกสินค้าที่เราต้องการนะคะนำไปโปรโมทแล้วก็ Copy Link สำหรับโปรโมทสินค้าไปวางในบล็อกหรือว่า Facebook ของเรานะคะ เมื่อมีคนกดลิงก์แล้วก็สั่งซื้อสินค้า เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเป็นผลตอบแทนนะคะ โดยเปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามประเภทสินค้านะคะ สมมติขายสินค้าแฟชั่นใน Lazada คุณก็อาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงถึง 12% เลยทีเดียวนะคะ และหากลูกค้ากดเข้าไปดูสินค้าแล้วยังไม่ซื้อในทันทีเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าระบบเนี่ยจะเก็บคุกกี้ให้คุณสูงสุดถึง 30 วันเลยนะคะ แบบที่ 6 นะคะ ขายสินค้าออนไลน์แบบ Drop shipping นะคะ การขายออนไลน์แบบ Drop shipping เนี่ยเป็นอีกวิธีการลงทุนที่ไม่ต้องใช้เงินทุนมากนะคะ ไม่ต้องมีสินค้า ไม่ต้องมีลูกน้องให้ปวดหัวเลย เพียงแค่คุณสร้างเว็บไซต์หรือเว็บไซต์สำเร็จรูปที่มีทั้งแบบฟรี แล้วก็เสียค่าบริการรายปีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้คุณนำภาพแล้วก็รายละเอียดสินค้าจากผู้ให้บริการ Drop Ship นะคะ มาลงในเว็บไซต์ของคุณ เมื่อมีคำสั่งซื้อจากลูกค้า คุณก็สั่งซื้อกับผู้ให้บริการ Drop Ship นะคะ พร้อมระบุให้จัดส่งในนามของร้านคุณนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้กำไรจากส่วนต่างราคาขายที่คุณสามารถกำหนดได้อิสระกับราคาทุนในฐานะตัวแทนจำหน่ายนะคะ ข้อดีก็คือไม่ต้องลงทุนนะคะ มีสินค้าให้เลือกมากมายเลย ประหยัดเวลาการทำธุรกิจนะคะ เพราะว่ามีรูปภาพรวมถึงข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนข้อเสียก็คือมีคู่แข่งเยอะนะคะ เพราะใครๆก็เริ่มต้นธุรกิจได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องศึกษาการทำการตลาดนะคะ แล้วก็การทำ SEO นะคะ เพื่อให้สินค้าของคุณเนี่ยเข้าถึงลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะคะ แบบที่ 7 นะคะ การขายรูปถ่ายออนไลน์ค่ะ คือถ้าคุณเป็นคนที่รักการถ่ายภาพนะคะ นอกจากจะเป็นงานอดิเรกที่ทำให้คุณมีความสุขแล้วเนี่ย ภาพถ่ายเหล่านั้นยังสามารถเปลี่ยนเป็นรายได้ที่งดงามอย่างที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ ขั้นตอนง่ายๆก็เพียงสมัครเว็บไซต์สำหรับขายรูปถ่ายนะคะ เช่น Shutterstock iStock Photo ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คัดเลือกรูปถ่ายเจ๋งๆของคุณนะคะ แล้วก็อัปโหลดลงในเว็บไซต์ของผู้ให้บริการนะคะ เมื่อภาพใดสามารถขายได้เนี่ย คุณก็จะได้รับส่วนแบ่งรายได้จากเว็บไซต์นะคะ บางทีภาพถ่ายที่ธรรมดาของคุณอาจจะเป็นภาพที่มีราคาแพงสำหรับต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ 7 วิธีการสร้างรายได้ในแบบฉบับที่ใครๆก็สามารถทำได้จริงๆนะคะ แล้วก็เป็นวิธีสร้าง Passive income ที่กำลังเป็นที่นิยมด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครถูกใจก็ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทาง Life Plus Channel ก็จะมีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้กับทุกๆท่านอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ